สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับใบงานที่ 4 ใบงานที่ 4 นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่อง การรวบรวมประมวลผล และนำเสนอข้อมูลในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ นักเรียน เริ่มจากการรวบรวมข้อมูลกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะรวบรวมข้อมูล เราจะต้องรู้จักกับข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่งข้อมูลนั้นก็คือข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งสามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะครับ ได้แก่การฟัง การมองเห็น การสัมผัส การรับรู้กลิ่น และการรับรู้รสชาตินะครับ นักเรียน เมื่อเรารู้แล้วว่าข้อมูลคืออะไร ต่อไปเราจะมารู้จักกับประเภทของข้อมูลกันนะครับ ประเภทของข้อมูลนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน 1. ข้อมูลตัวเลขนะครับ ข้อมูลตัวเลขก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่สามารถคำนวณได้ ต่อไป ข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลตัวอักษรนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวอักษรและเป็นตัวเลขที่คำนวณไม่ได้นะครับ ต่อไปข้อมูลรูปภาพ ข้อมูลภาพนะครับ จะเป็นข้อมูลที่ลักษณะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ ต่อไปข้อมูลเสียง ลำโพง ข้อมูลเสียงนะครับ เป็นข้อมูลที่สามารถได้ยินได้ด้วยหู ต่อไป ข้อมูลอื่นๆนะครับ ข้อมูลอื่นๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลสี่ประเภทข้างต้นที่ครูบอกไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติเป็นต้นนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องแหล่งข้อมูลนะครับ นักเรียน แหล่งข้อมูลเป็นต้นกำเนิดของข้อมูลต่างๆ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ แหล่งข้อมูลจะมี2ประเภทด้วยกัน เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าแหล่งข้อมูลนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แหล่งข้อมูลนะครับ ก็จะมี หนึ่งเลยแหล่งข้อมูลปฐมภูมิ แหล่งข้อมูลปฐมภูมินะครับคือ แหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลกับผู้รวบรวมโดยตรงนะครับ ผู้รวบรวมจะได้รับข้อมูล เองนะครับเช่น การที่ผู้รวบรวมข้อมูลไปสำรวจ และ การทดลอง ต่อไปนะครับ จะเป็น แหล่งข้อมูลทุติยภูมินะครับคือแหล่งข้อมูลที่ได้จากการเรียบเรียงข้อมูลของผู้อื่นนะครับ โดยไม่ได้ลงมือสอบถามสังเกตหรือว่าสำรวจด้วยตนเองนะครับเช่น หนังสือเว็บไซต์ห้องสมุดนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลจะมีอยู่5ขั้นตอนด้วยกันนะครับนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่1กัน ขั้นตอนที่1นะครับก็คือการเลือกหัวข้อที่ต้องการรวบรวมข้อมูล ก็คือหัวข้อที่เลือกควรที่จะมีขอบเขตและเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับไม่ซับซ้อน และมีประโยชน์นะครับนักเรียนยกตัวอย่างเช่นครูจะใช้หัวข้อเป็น ประโยชน์และโทษของการเล่นเกมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับนักเรียน ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่2ก็คือการเลือกแหล่งข้อมูลที่ต้องการรวบรวมข้อมูลนะครับเป็นยังไงก็คือวิเคราะห์เลือกข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างเช่นครูตั้งหัวข้อไว้ว่าประโยชน์และโทษของการเล่นเกมใช่ไหมครับในตอนแรก เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนคิดว่าแหล่งที่ครูจะหาข้อมูลมีที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวนักเรียนเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะครับ แหล่งของข้อมูลนะครับ จะมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น หนังสือ ห้องสมุด เว็บไซต์ แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกนะครับ ซึ่ง แหล่งข้อมูลที่คุณจะเลือกนั้นก็คือแหล่งข้อมูลจาก เว็บไซต์นะครับ และเว็บไซต์ที่ครูเลือกนั้นก็ต้องเป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ เว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือเป็นยังไงนะครับ เราก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนที่3นะครับนักเรียน ขั้นตอนที่3เป็นยังไงนั้นมาดูกัน ขั้นตอนที่3นะครับก็จะเป็นการเลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่ง การเลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูลนะครับ จะต้องคำนึงถึงระยะเวลาและความเหมาะสมนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่ครูเลือกไปตอนแรกคือเว็บไซต์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลจาก เว็บไซต์นะครับนักเรียน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับนักเรียน ขั้นตอนที่4นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นตอนที่4นะครับก็คือ เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการใช้ในการรวบรวมข้อมูล จากที่ครูเลือกแหล่งที่มานะครับของข้อมูล เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์และโทษของการเล่นเกมนะครับ เป็นเว็บไซต์ นักเรียนคิดว่าครูควรจะเลือกอุปกรณ์อะไร มาเปิดเว็บไซต์ดีครับ ให้นักเรียนเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ครูจะใช้เปิดเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย ก็มีทั้ง คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ซึ่ง ครูจะเลือกเป็น คอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ นักเรียน แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5ขั้นตอนที่5นะครับ ก็คือการรวบรวมข้อมูล หลังจากที่เรา ทำขั้นตอนที่1ถึง4แล้ว เราก็พร้อมที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเรารวบรวมข้อมูลแล้วเราก็บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ นักเรียน เรื่องการรวบรวมข้อมูลก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ นักเรียน